พี่ป้าหมู่บ้านเดียวกัน
ผู้ใหญ่นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมไทยไฟท์คาดเชือกพิมายในวันนี้นะฮะ
แข่งขันไทยไฟท์คาดเชือกพิมายครับณลานพรหมทัตอำเภอพิมายจังหวัดนคร
พิมายหน่อยเร็ว
ใหญ่ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนตอนปลายนะครับที่ถวายเพลิงพระศพท้าวพรหมทัตครับผู้ครองเมืองพิมาย
รับเสด็จเป็นจำนวนมากนะครับหลอดมาทุกวันนี้ครับ
ใช่แล้วครับ
ท่านสันติป่าหวาย หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอบจนครราชสีมา ที่มาร่วมในวันนี้และขอสวัสดีภาคส่วนค่ะ ดิฉันในไทยโลกศึกมวยไทยไทยอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ค่ะซอฟต์พาวเวอร์ ให้เป็นของแต่ละพื้นที่นะคะเพื่อที่จะนำเอาบริบทเหล่านี้หรืออัตลักษณ์เหล่านี้ไปเผยแพร่ทางวัฒนธรรมต่อไป ไปสอนให้คนทั่วโลกได้รู้จักศิลปะมวยไทยของเราซึ่งรัฐบาลเองต้องการที่จะเห็นนักมวยไทยครูมวยไทยก้าวไปสู่เวทีระดับโลก
และให้การสนับสนุนมอบเงินรางวัลพิเศษ
เรามาเริ่มทีละจุดนะเริ่มตีดังๆให้กับอิซูซุ
ใช่ครับนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายทอดเวลาสิบแปดนาฬิกา เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกพี่น้องชาวพิมายนะครับเก็บพลังงานของทุกท่านไว้เพราะเดี๋ยววันนี้ทุกท่านจะออกทีวีพร้อมๆกันขอพลังให้ประเทศไทยนะครับถ่ายทอดสดทั่วประเทศได้เห็นพร้อมๆกันถึงพลังของชาวพิมายครับ
วันนี้นะครับมีพิมาย
ครับผม
แม้ว่าจะมาอยู่พิมายแค่ อ่าอ้าวไหนมีใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอยู่แถวเนี้ยอยู่รอบนี้เอาขอเสียงหน่อยครับอ้าวขอดูอยู่ไหน จะได้นักมวยพิมายสักคนหนึ่งเป็นตัวแทนไทยไฟท์เนื่องจากปตทเป็น นักมวยคนนี้ก็จะเป็นต่อยกับไทยไฟท์ทั่วโลก
ซึ่งเป็นเชื้อสายของตำนานนักมวย
ใช่
ชาวพิมายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับผม
แล้ววันนี้ตอนพัก นี้ ซึ่งแบบนี้ ไทยไฟท์ที่ ที่ ว่าฝั่งไหนวัยรุ่นกว่ากันดีกว่า
ผมว่ากรี๊ดจากอายุจริงๆนะครับเพราะก็เห็นรุ่นใหญ่เยอะ เอากรี๊ดจากวิญญาณวัยรุ่นนะครับนะกรี๊ดดังๆนะครับหนึ่งสองสาม
อยู่ฝั่งนี้ด้วยเออ
เอาละครับมุมนี้ดูหนาแน่นมากยอมไม่ได้ขอ
เอาแล้ว